อายุ 19
สากลเอสสุดใจครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ แหมลองอดเอาอด อัดมาหลายรอบ มันชอบดับนะครับ ก็ เมื่อกี้หลังจากที่ลองโอนเหรียญ steem นะครับ โดยการใช้ ช่องทางจาก steemscan.com นะครับ โอนเหรียญมาเข้า กระเป๋า TRX นะครับ หรือเหรียญ Tron นะครับ คือแปลงจากเหรียญ steem เป็นเหรียญ Tron แล้วโอนเข้ากระเป๋า Tron ใน แอป Stang Pro นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเช็คกันนะครับว่า เหรียญที่ผม steem ที่ผมโอน 3 เหรียญนั่นจะเข้ามาที่ แอป Stang Pro ไหมนะครับ ก็เข้ามาดูนะครับ การเงินนะครับ Stang Pro นะครับ อันนี้ผมเปิดแอปไว้อยู่แล้วนะครับ ผมเปิดแอปไว้อยู่แล้ว ล็อกอินเข้าระบบไว้อยู่แล้ว ก็เลย เปิดปุ๊บมันขึ้นมาเลยนะครับ ก็เข้าไปดูที่ balance นะครับ balance อันนี้ BTC ผมเก็บมาเป็นปีเลยนะครับนี่เหรียญ BTC ได้เท่าไหร่ 29,147 ซาโตชิเหรออันนี้ใช้เวลาเก็บนานอยู่พอสมควรนะครับ ถึงจะได้มาเจอ steem แล้วก็ทำ steem นะครับ มาแล้วนะครับนี่นะครับ TRX เหรียญ Tron นะครับ มาแปลงจาก 3 steem มาเป็น Tron ก็คือได้ 35.5 นะครับ เป็น Tron นะครับ เหรียญ Tron รู้เรียกหน่วยนับหน่วยชื่อเหรียญอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็คือโอนมาแล้วได้จริงนะครับ มาแล้วนะครับ 35.5 นะ ก็ ยืนยันว่า ได้นะครับ พอเราโอนมาในนี้ได้แล้ว เราก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนเป็นเงินบาทได้นะครับเนี่ยตอนนี้มูลค่าบัญชีของผมตอนนี้มีอยู่ 83 บาท นะครับ ค่าขนม 83 บาท 3 เหรียญ 3 เหรียญ steem เมื่อกี้ผมลองคำนวณแล้วนะครับ มันจะได้ประมาณ 19 บาทนะครับ 19 เศษหน่อยๆนะครับ 3 เหรียญก็ได้ 19 บาท ฮะ ก็ได้ค่าขนมอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะลองเขียนบทความเพื่อรับเหรียญคริปโตก็ ไปลองดูกันได้นะครับ โอเคนะครับ ยืนยันว่าโอนมาได้นะครับ ทดลองแล้ว โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อ้าว